สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 1 มกราคม 2568 นี่นะวันนี้ทักทายทางช่อง YouTube ผอ.สมเดช สุรเดชชีวิตของคนเกษียณเกษียณมา 10 ปีแล้วนะครับ เข้าครัวตลอดทุกวันนะยกเว้นไม่อยู่บ้าน นะฮะ วันนี้เห็นมะละกอเห็นไหมครับ ต้นหนึ่งกินจนหมดลูกเลยเนี่ยนี่ลูกสุดท้ายละก็วันนี้ฉลองปีใหม่นะกับภรรยาคนสวยที่บ้านหน่อย ไม่ต้องออกไปไหน ไม่ต้องไปหาซื้อหากินครับทำเองได้ ย่างไก่สักตัวหนึ่งส้มตำสักครกหนึ่ง นะครับข้าวเหนียวนะฮะ สัก นิดหน่อยไม่ต้องมาก นะครับ เน้นโปรตีนเน้นผักเป็นหลักนะครับนี่นะฮะ <coughs> ก็ได้ไก่ตัวหนึ่งนะฮะ ภรรยาคนสวยเขาจะไหว้เจ้าที่เป็นประจำทุกเดือนครับ หุงข้าวเหนียวด้วยเตาไมโครเวฟ เป็นข้าวเหนียวดำ นะหรือข้าวกล้อง ข้าวเหนียวนั่นแหละนะครับ ก็ กินแล้วนะ มีวิตามินนี่นะครับมีพลาสติกห่อหุ้ม นะครับอบเขาไว้ก่อน นะมา ทำ ส้มตำกันเลยนะทำเองอย่างนี้แหละ ถ้าไปซื้อกินก็20 บาท 30 บาทหรือ 50 บาทแล้วแต่เจ้า บางคนทำแพงทำถูก เนี่ยทำเองเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์ของในตู้เย็นมีก็ควานหา มีอะไรก็ใส่ไป นะครับถั่วฝักยาวเหลืออีก2 ฝักนี่มะเขือเทศเยอะหน่อยเหลืออีก1 ถุง นะถุงมี10 ลูก นะครับถั่วลิสงก็มีอยู่นะฮะก็ โขกไปตามไปน้ำปลาร้าต้มสุกก็มี นะครับ น้ำตาลมะพร้าวสดนะน้ำตาลมะพร้าวนี่ก็มีใส่ไปนิดหน่อย นี่นะฮะ ไก่ สุกแล้วนะไหว้เจ้าที่เจ้าทางเป็นลูกช้างต่อ นะเอามาสับๆเป็นชิ้นหน่อยแล้วก็นั่งกิน นะครับเวลากินก็ ไม่ต้องจำเป็นต้องมานั่งรวมกัน นะใครกินก่อนกินไป อิ่มแล้วก็ นะเก็บเข้าไว้อีกคนกินคนละเวลาเนี่ยนะฮะอยู่กันอย่างนี้เกษียณกันมาพร้อมกันแล้วก็ อยู่กันมาเป็น10 ปีก็มีความสุขดีครับ นะเอาครัววางล่างให้ลมโกกนั่งกินทั้งมือทั้งช้อน เนี่ยเตรียมช้อนอย่างดีไม่เอาละมือนี่แหละนะน้ำพริกจิ้มแจ่วสวัสดีปีใหม่ครับ